สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะดิฉันมาหาหลานชายค่ะ
Ah, <laughs> your first time. You know, the
อันนี้หลาน ชายดิฉันนะคะ
first times. Well, it's never easy. There won't
เรากำลังจะไปหาตังกันค่ะ
be fireworks, <laughs> you know. It'll be vaguely.
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปปล้นธนาคารกันใช่ไหมคะ
แน่นอน มาเรามากับภูเขียววันนี้
ดิฉันเป็นครูเขียวนะคะวันนี้ไหนคะแล้วต้องไปยังไงคะนำเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอารถผมก่อนรถอยู่นี่
อันนี้รถคุณหลานเหรอคะ
ครับ
ค่ะดิฉันขึ้นแล้วค่ะ
ครู อ่า ครูเขียวขับเลยครับ
แล้วครูเขียวขับแล้วหนูอะคะขึ้นมาสิคะ
เดี๋ยวนั่งครับเดี๋ยวนั่ง
Okay, here we go.
ไปตามทางเลยครูเขียว
<laughs> I'm excited for you.
ไปตามสีเหลืองๆนี่เลยนะคะ
I've got goosebumps up my arms and butterflies in my stomach and a light film of sweat on my upper lip.
ครับผม
<laughs> You know where you left the car. At least I hope you do. You weren't drunk on painkillers, were you?
อุ๊ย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 
No, that was me.
รถเมล์นี่ขวางทาง จริงๆ
Okay, get the car, then move on to the bank.
มันขับรถกันช้านะคะคนเมืองนี้มันกลัวอะไรฉันกันฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยตกใจความสวยฉันละสิ อุ๊ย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 
ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวรถผมชนครับยังไงประกันจ่ายผมไม่จ่ายอยู่แล้ว
อ๋อมีประกันเหรอคะ มาอยู่อเมริกาแป๊บเดียวนี่รวยกว่านะอีกนะคะเนี่ย
แน่นอน
ค่ะ
Hacking program. When you get in the car, you need to get on it and start breaking into their system.
ตรงนี้ครูเขียวแฮกเอ้ยครูเขียวขับรถไปเลยครับเดี๋ยวผมนั่งแฮก โอเคไปเข้ารถหุ้มเกาะเลยนะ
อ๋อมีรถสองคันเหรอคะ
ครับครับออกมาก่อนครับออกมาก่อน
อ๋อต้องออกมาก่อน แหม
รถหุ้มเกาะ
อุ้ยตายแล้วมีรถหุ้มเกราะด้วยไฮโซอ่ะ โอเค
ได้ข่าวว่าไม่ใช่ของเราเราไปปล้นเขามาด้วย
เราไปปล้นเขามาใช่ไหมคะ
โอเคครูเขียวขับเลยครับ
ไปด้วยค่ะไปด้วยค่ะ เอาฉันขับเหรอคะ
โอเคครูเขียวขับไปเลยครับ
โอเคค่ะ
ครับผมเพราะว่าผมนั่งแฮกเอง
You got the wheels?
เปี๊ยด
All right, go to the bank.
นี่ค่ะเพราะเธอจะได้ขับรถหุ้มเกราะด้วยแหละ
Driller, start hacking their network.
ค่ะคุณ
You need to establish a connection before you get to the bank. Then you'll be able to trigger the vault door remotely. The hacking program's cleaning up after you, so you can take as many shots as you want and they won't know they're being attacked. Once you walk through those doors, there's no turning back. Well,
ดิฉันตื่นเต้นนะคะเนี่ยเพิ่งปล้นธนาคารครั้งแรกเนี่ย
work into this, and I'll be really, really annoyed with you if you don't go through with it. You know, I had money that refused a job with getting you out clean.
ตายอยู่ไกลเหมือนกันนะคะ เนี่ย
I hired the best guy in the business to get you away from the cops. He wasn't cheap, nor were the expenses he submitted.
But, you know, only the best. When you're out of the bank, all you gotta do is get to him and he'll get you out.
แฮกเสร็จแล้ว แฮกเสร็จแล้ว ครับ
Think you can manage that?
ใกล้ถึงแล้วเหรอ
Well, we're all about to find out.
หมายถึงผมแฮกธนาคารเสร็จแล้ว
อ๋อแฮกพนักงานเสร็จแล้ว
You at the bank? You need to wait till the drillers got into their network before making a move.
โอเคใกล้ถึงแล้วใกล้ ถึงแล้ว 700 เมตร
You don't have time or resources to open the vault door any other way.
ถึงแล้วค่ะคุณหลาน
นะครับอาจารย์
Okay, time to open the vault. Take out your phone and trigger the door.
โอเคโอเคเดี๋ยวผมแฮกแป๊บ
โอเค
แล้วโอเค
ตายช่างเป็นเกมที่เสื่อมได้ใจมากเลยอะ
Here we go. Put on a mask if you haven't already and get inside.
กดจีใส่หน้ากากนะครับ
ไหนคะแล้วฉันต้องทำอะไรคะ
กดจียังกดจีกดจีกันครับ
ตัวจีเหรอ โอเค อุ้ยตายแล้วพวกเธอจะใส่หน้ากากค่ะคุณ
เดี๋ยว คุณเขียวถือปืนที่คุณเขียวชอบใช้ออกมาหน่อยครับ
อันนี้ละกัน
โอเค หน้าที่คุณเขียวนะครับพอเข้าไปปุ๊บ ให้คุณเขียวยิงปืนขู่นะครับขู่ประชาชนแต่อย่าฆ่าประชาชนนะครับคุณ
ขู่เฉยๆใช่ไหม
ขู่
โอเค
ครับ
ให้เข้าไปขู่นะ
โอเคพร้อมนะครับ
โอเคค่ะ
3 2
หยุดเดี๋ยวนี้ อยู่นิ่งๆกันให้หมดเลย
Take out the cameras, quick! You'll be broadcasting live to the
อย่าลิอาจ
ยิงปืนใส่กำแพงก็ได้ครับยิงปืนใส่กำแพงก็ได้
อ๋อ แล้วทำไมมีสีแดงๆล่ะคะ มันคืออะไร
เดี๋ยวผมจัดการเองสีแดงๆนะครับ
โอเค
เป็นกล้องวงจรปิดครับเดี๋ยวผมเคลียร์เอง
โอเค ฉันต้องดักตัวประกันข้างหน้าใช่ไหม
แน่นอนนะ
หมอบลงไปให้หมดเลยนะพวกมึง งั้นกูยิงหัวกระจุยแน่ อีชะนี บอกให้หมอบไง อ๋อผู้ชายนี่นะไม่ใช่ชะนี ขอโทษค่ะพี่ หมอบอยู่ไหมนะ หมอบเราไปเลยนะ
Come on, the cameras, the cameras! The cops will be checking them any second.
เดี๋ยวคุณเขียวไม่ได้ยิงโดนคนใช่ไหมครับ
ไม่ได้ยิงค่ะ ดิฉันกำจัดกล้องวงจรปิดให้ค่ะเมื่อกี้
Keep them under control while your partner's in the back.
อ๋อ อ๋อโอเคครับโอเค
And don't kill any witnesses, okay? No bodies, not now.
I get it! Might get on the news.
โอเคโอเคคุณเขียวขึ้นรถไปเลยครับ
ขึ้นรถเลยเหรอแล้วหนูล่ะ
แฮกเสร็จแล้วแฮกเสร็จ เจาะธนาคารเสร็จแล้วครับไปไป
โอเครีบมาค่ะดิฉันอยู่บนรถแล้วค่ะ เร็วค่ะตำรวจมาแล้วค่ะ ไปค่ะ
ขับไปข้างหน้าเลยครับ
ไว้ตำรวจมาแล้วค่ะคุณพวกเธอ
This far to end up in the back of a squad car.
เจอตำรวจชนแล้วกู
ไว้รถของเราเป็นรถกันกระสุนค่ะไม่กลัว ไว้ตำรวจตำรวจตำรวจ
มันขวางมันขวางไม่ต้องกลัวมันขวางไม่ต้องกลัวชนเลย
มึงขวางกูเหรอ ตีฉันไม่กลัว
Bridge. He's got a plan for the cops if you can just get there. Guy's name's Eddie Toh. He's a
โหมันขวางกันเก็บเต็มถนนเลยค่ะยิงมันเลยไหมคะ
ไม่ต้องยิงครับชนเอา
เฮ้ยสมน้ำหน้า มันยิงใหญ่เลย
ตำรวจแค่นี้ตำรวจแค่นี้ เจอรถเราก็ไปแล้ว
อย่ามันยิงยางรถเราแตกนะคะ
รถ
เรื่องของโก
ไม่ยางแตกครับ
วายวายวายตำรวจเต็มเลยค่ะคุณพวกเธอมีคอปเตอร์ด้วยค่ะ
Hey, come in. This is your getaway guy.
เดี๋ยวสักพักนะครับเห็นคอปเตอร์ที่มีที่ดูดเหล็กไหมครับ เห็นไหมครับไปขับรถใต้มันนะไปขับรถใต้มัน
อะไรนะ
ไปขับรถใต้เฮลิคอปเตอร์ครับ
ขับได้ไม่เป็นไรใช่ไหม
ได้ครับได้ครับมันจะมาเราหนีครับ
โอเค สวงสวาดมาก็เต็มเลยค่ะทีเนี้ย โอเคแล้ว
พยายามชะลอพยายามชะลอ
โอ๊ยตายแล้วเลิศค่ะพวกเธอ โอ๊ยตายแล้วค่ะคุณอะไรกันคะเนี่ย
แต่เนี่ยแค่นี้เราก็รอดแล้ว
And show it to me.
อายดีใจจังเลยนะคะปล้นได้แล้ว
Yes, it is the holiday season.
ฉันโดนยิงนิดนึงด้วยแหละ
Christmas get clingy.
ถ้าคุณเขียวเล่นครั้งแรกอ่ะได้170,000
อ๋อที่เห็นกระโปรงเปิดนั่นไม่ใช่เลยหรอกนะคะดิฉันเป็นประจำเดือนค่ะ